สวัสดีค่ะพี่ฟ่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ พาวค่ะ
เอ๊ะ วันนี้กินอะไรดีคะ
นั่นน่ะสิคะพี่ฟ่อนวันนี้เราจะกินอะไรกันดีคะ
วันนี้นะคะพี่ฟ่อนจะชวนทุกๆคนทำกุ้งก้อนกลม กินกันค่ะ
กุ้งก้อนกลมคืออะไรคะใช้กุ้งทำหรือเปล่าคะพี่ฟ่อน
แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นพวกเราไปดูวัตถุดิบที่ใช้ด้วยกันเลย
ไปเลยค่ะ
และนี่ก็คือวัตถุดิบที่เราจะใช้กันในวันนี้ค่ะ น้องพาวสงสัยวัตถุดิบอันไหนไหมคะ
สองอันนี้ค่ะมันต่างกันยังไงเหรอคะพี่ฟ่อน
อ๋อ สองอันนี้นะคะ ก็คือแป้งทอดกรอบเหมือนกันเลยค่ะ แต่ที่พี่ฟ่อนแยกจานไว้เนี่ย เราจะใช้ต่างขั้นตอนกัน ก็เลยแยกไว้เป็นแบบนี้ สงสัยอะไรอีกไหมคะ
ไม่แล้วค่ะพี่ฟ่อน
งั้นเดี๋ยวพวกเรามาทำอาหารด้วยกันดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่จะทำอาหารเราต้องทำอะไรนะคะ
ล้างมือค่ะ
ใช่เลย เราต้องล้างมือของเราให้สะอาดก่อนเพื่อสุขอนามัยที่ดีค่ะ มาล้างมือด้วยกันเลยค่ะทุกๆคน มาเลย และมือของพวกเราสองคนก็
สะอาดแล้วค่ะ
พร้อมทำอาหารแล้วค่ะทุกๆคน เราจะมาทำขั้นตอนแรกด้วยกันเลย นั่นก็คือการ
แกะเปลือกกุ้งค่ะ
วันนี้นะคะเราใช้กุ้งขาวค่ะ ก็คือกุ้งทะเลชนิดหนึ่งค่ะ น้องพราวเห็นไหมคะ ว่ากุ้งเนี่ยมันดูเป็นสีใสๆขาวๆ คนก็เลยเรียกว่ากุ้งขาวนั่นเองค่ะ เมนูนี้นี่เราไม่ต้องเก็บอะไรเลยค่ะ เราเอาแต่เนื้อ เราหักหัวออกแบบนี้ หักออกได้เลย หัวนี่แยกไว้ฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะหัวเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นได้ เราแยกเก็บไว้ ส่วนขาเนี่ยเราจะทิ้ง เราก็ดึงขาเล็กๆออกแบบนี้ ค่อยๆดึง แล้วก็แกะเปลือกออก แบบนี้เลย แล้วหางเนี่ยก็ไม่เอาหางไว้นะคะ เอาหางออก
เสร็จแล้วค่ะพี่ฟ่อน
นิ่มหมดทั้งตัวยังคะ
หมดแล้วค่ะ
งั้นใส่จานนี้ได้เลย โอเค แต่พี่ฟ่อนมีอีกวิธีเด็ดอยากลองนะ
อยากค่ะ
เอาหัวออกนะคะ แล้วเราก็ใช้ส้อม นี่อ๋อมันจะท่านี้มันจะออกมาแบบนี้เลย
อ๋อ
เวลาที่เราทำอาหารนะคะเด็กๆเราไม่ต้องกลัวเปอะไม่ต้องกลัวเลอะเพราะว่ามือของเราสามารถล้างได้ค่ะทำอาหารทำให้สนุกไม่ต้องกังวลนะคะ และเราก็ปอกกุ้งเสร็จแล้วเดี๋ยวฟ่อนเคลียร์ให้พราวล้างมือได้เลยค่ะ
ค่ะ กุ้งก็เรียบร้อยแล้วมือก็สะอาดแล้ว เราทำอะไรต่อดีคะพี่ฟ่อน
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะทำพร้อมๆกันพี่ฟ่อนจะเป็นคนสับกุ้ง ให้ละเอียดส่วนน้องพราวจะเป็นคนผสมแป้งกับมายองเนสค่ะเอามายองเนสผสมแป้งแล้วคนให้เข้ากันโอเคไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เราสับให้ละเอียดเลยนะคะ เวลาที่เราทำงานอยู่กับของมีคมนะคะเด็กๆเราก็จะต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามีดเนี่ยมันคมใช่ไหมมันหั่นกุ้งขาดได้ <laughs> มันก็จะทำให้นิ้วเราเลือดออกได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
พอเราสับกุ้งได้ความหยาบประมาณนี้นะคะเอาละเอียดละเอียดหยาบๆให้เคล้าๆกันประมาณนี้แป้งของน้องพาวเป็นยังไงบ้างแล้ว
ได้แล้วค่ะพี่ฟ่อน
ผสมกันเหมือนแป้งคุกกี้เลยเนาะ
ค่ะ
เราจะเอาสองอย่างนี้มาผสมรวมกันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะใช้
มือค่ะพี่ฟ่อน
มือที่เลอะอยู่แล้วของพี่ฟ่อนกับมือที่ยังไม่เลอะของน้องพาว
นี่เลอะมานิดนึงแล้วค่ะพี่ฟ่อน
ผสม ขยำรวมกัน
ค่ะ
สัดส่วนตามนี้เลยค่ะ2ต่อ1ต่อ1กุ้ง2ถ้วยแป้งทอดกรอบ1ถ้วยแล้วก็มายองเนส1ถ้วยค่ะแต่ก็เดี๋ยวถ้าใครอยากทำเนี่ยพี่ฟ่อนมีสูตรให้ตามไปดูกันนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ อุ้ยทำไมพาวรู้คะว่าขั้นตอนต่อไปเราต้องปั้นเป็นก้อนกลมๆ
เพราะชื่อบอกอยู่แล้วค่ะกุ้งก้อนกลมค่ะพี่ฟ่อน
ใช่เลยค่ะทุกๆคนขั้นตอนต่อไปก็คือปั้นส่วนผสมนี้ให้เป็นก้อนกลมๆค่ะคลึงให้เป็นก้อนกลมๆเลยแล้วก็พักไว้
นี่กลมไหมคะเพื่อนๆ
หูกลมมากเลยค่ะพี่ฟ่อนเชื่อว่าต้องเป็นขั้นตอนโปรดของเด็กๆหลายๆคนสนุกใช่ไหม
สนุกค่ะ
ขั้นตอนต่อไปน้องพราวคิดว่าทำยังไงต่อคะ
เอาไปทอดหรือเปล่าคะพี่ฟ่อน
เกือบถูกค่ะเราจะต้องชุบแป้งและชุบเกล็ดขนมปังก่อนงั้นมาทำขั้นตอนต่อไปด้วยกันเลยค่ะน้องพราวคะน้องพราวเคยตอกไข่ไหมคะ
เคยค่ะพี่ฟ่อน
งั้นได้โอกาสแล้วค่ะตอกไข่ให้พี่ฟ่อนสัก1ฟองก่อนทีละฟอง เอาเลยเอาเลย แล้วก็ ตอกเก่งมากไข่แดงไม่แตกเลยแต่ เราจะต้องทำให้ไข่แดงแตกค่ะใช้ส้อมตีเลยค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือเราจะเอากุ้งเนี่ยชุบแป้งชุบไข่แล้วก็ชุบ
เกล็ดขนมปัง
เกล็ดขนมปัง เดี๋ยวขั้นตอนนี้พี่ฟ่อนให้น้องพราวทำคนเดียวเลยนะ และระหว่างนี้นะคะพี่ฟ่อนจะมาเตรียมหม้อทอดให้ค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อน เราก็ค่อยเอากุ้งลงทอดค่ะ อาหารจานนี้นะคะจะทำให้เด็กๆรู้ว่าการเรียงลำดับขั้นตอนเนี่ยสำคัญแค่ไหน ถ้าเราเรียงลำดับผิดก็อาจจะทำให้ความกรอบไม่กรอบเท่าที่ควร พี่ฟ่อนมีตัวอย่างง่ายมากๆเลยเกี่ยวกับการเรียงลำดับที่จะทำให้น้องพาวเห็นภาพยิ่งขึ้น
อะไรเหรอคะ
อย่างเช่นการใส่เสื้อผ้า ถ้าสมมุติว่าเราใส่กางเกงก่อนใส่กางเกงในจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ใส่กางเกงในไม่ได้ค่ะพี่ฟ่อน
ใส่ไม่ได้หรือกางเกงในกลายมาเป็นอยู่ข้างนอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
นั่นก็คือการเรียงลำดับที่ผิดไงคะ เพราะฉะนั้นนี่การทำอาหารจานนี้เราจะต้องเรียงลำดับให้ถูก อาหารถึงจะออกมาตามแบบที่เราต้องการค่ะเด็กๆ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาทำขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการ
ทอดค่ะ
เดี๋ยวพี่ฟ่อนจะเป็นคนทอดกุ้งก้อนกลมนะคะ แล้วให้น้องพราวเป็นคนจัดจานโอเคไหมคะ
ค่ะ
โอเค เพราะว่าเวลาทอดเนี่ยเราจะต้องอยู่ใกล้กับหม้อนิดนึง เราต้องใช้ไฟอ่อนมากๆเลยนะคะ เพราะถ้าใช้ไฟแรงไปเนี่ยกุ้งอาจจะไหม้ได้ค่ะ
พี่ฟ่อนคะ
ค่ะ
พี่ฟ่อนดูยังไงให้กุ้งสุกเหรอคะพี่ฟ่อน
พี่ฟ่อนดูสีที่มันเปลี่ยนไปค่ะ และเดี๋ยวเราก็ต้องมาผ่าพิสูจน์กันด้วยว่ามันสุกจริงหรือเปล่า หยิบมา1ชิ้นนะคะ ให้พราวลองแบ่งครึ่งดูว่าข้างในสุกแล้วหรือยัง
ได้เลยค่ะพี่ฟ่อน
สุกไหม
สุกค่ะ
สุกหมดแล้ว โอเค จัดจานเลย รอให้น้ำมันมัน พักลงก่อนนะ
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่ฟ่อน
โอ้โห น่ารักมากๆเลย หมีที่มีแก้มแล้วก็ใส่ชุดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันดีกว่า ว่าในกุ้งก้อนกลมจานนี้จะมีสารอาหารอะไรบ้าง
ไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ
และนี่ก็คือกุ้งก้อนกลมค่ะ เป็นยังไงคะน้องพราวยากไหมคะกุ้งก้อนกลม
ไม่ยากเลยค่ะพาวทำได้เพื่อนๆก็ต้องทำได้แน่นอนค่ะ
โอ้โห ง่ายมากๆเลยค่ะ ใช้วัตถุดิบไม่เยอะแล้วก็ขั้นตอนไม่เยอะ อาหารจานนี้เนี่ยจะทำให้พวกเรารู้จักการเรียงลำดับขั้นตอนที่ถูกต้อง ถ้าเราทำอะไรไม่เรียงลำดับ กุ้งก้อนกลมของเราก็จะไม่ออกมาหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะน้องพราว
ใช่แล้วค่ะพี่ฟ่อน
คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่ดูอยู่อย่าลืมเอากุ้งก้อนกลมทำกินกันดูนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของรายการ
วันนี้กินอะไรดีนะ
เดี๋ยวพี่ฟ่อนกับน้องพราวขอไปอร่อยกับ
กุ้งก้อนกลมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินเลยนะคะ นี่พี่ฟ่อนจะกิน3ชิ้นตักไว้ก่อนเลย